ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหนึ่งหกอีกแล้วครับ คลิปนี้ในท่านนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ ขอบคุณอย่างมาก คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่ง ธันวาคม เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือเจ้านี้ครับสิบล่าง สิบล่างตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันสาม สามตัวเดียวครับท่าน ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเยิ้มนะ สองสูตรโชนไหมไม่โชนนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็สองสามสี่ห้าไม่ชน ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง อดีตที่แล้วก็ ผ่านศูนย์แล้วก็ ผ่านเก้าเก้านะชนศูนย์ชนเก้าเก้า ไปต่อกันเจ้านี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางเยิ้มนะ อีกหนึ่งแนวทางบน สี่ตัวแปดเก้า ศูนย์หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่ง อดีตที่แล้วก็หนึ่ง สองสามสี่อดีตที่แล้วก็หลุดนะ ไปต่อการใบนี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางรางหน่วยบน เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน เจ็ดห้าเก้าศูนย์สี่สาม ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สี่สามอดีตที่แล้วก็ผ่านศูนย์ ผ่านศูนย์หน่วยบนแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัว ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดสามตัวโต๊ดนะท่าน กลุ่มนี้ก็เป็นชุดเต็มนะแล้วก็ชุดครับด้วยแต้มนะชุดครับด้วยแต้ม เหลือเหลือ สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งเก้าห้าสองแปดห้าสองเก้านะท่าน ก็หลายเจ้ารวมชุดสามตัวแล้วก็ครับโดยแต้ม ไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางราง หน่วยบนอีกหนึ่งแนวทาง ก็แบ่งปัน สี่หนึ่งแปดหก สองห้า สี่หนึ่งแปดหกสองห้า อดีตที่แล้วก็ผ่านศูนย์นะท่าน ผ่านศูนย์ ไปต่อการใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดสามตัวแปดหนึ่งสาม คู่แปดเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็แปดแปด ไปต่อการใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ผีเสื้อเทวดา แปดศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้าห้าเก้าสี่ห้าแปดศูนย์หนึ่งแปดห้า แนวทางบลเก้าห้าเก้าสี่เก้าสามแปดห้าแปดสี่แปดศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ โกสัมพีนักคำนวณนะ แบ่งปันแนวทานวิ่งบนห้าเก้าดึงห้าวิ่งล่างเจ็ดเก้าดึงเจ็ด คู่ล่างสองเจ็ดเก้าสองสี่เจ็ดสองสี่แปดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสี่ คู่บนห้าห้าศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้าเก้าเก้าเก้าสี่เก้าแปดศูนย์แปด สองห้าห้าสองเก้าห้าสองศูนย์ห้าห้าเก้าแปดสี่แปดห้าห้าศูนย์แปด เจ้านี้ครับก็แบ่งปันแนวทาง ศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ห้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางไปต่อการเจ้านี้ครับท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับนบดับหน่วยบน ก็แบ่งปันแนวทางดับหนึ่ง สามเจ็ดแปด หนึ่งสามเจ็ดแปด สี่ตัว อดีตที่แล้วก็หลุดนะในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสามเจ็ดแปดสี่ตัว ต่อไปครับดับล่างนะใบนี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันดับหนึ่งดับสองดับหนึ่งดับสอง อดีตที่แล้วก็ดับ ศูนย์ดับเก้านะในทันใหม่นี้ก็ดับหนึ่งดับสอง ดับสองตัว ไปต่อกันใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางเยิ้มนะเป็นแนวทางโคต้นโบน เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันเก้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้านะรวมสิบหกคู่ ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทางชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะแปดเก้า แปดแปด แปดศูนย์ แปดหก เก้าเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง แปดเก้าแปด แปดศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์แปดศูนย์ เก้าเก้าแปด เก้าศูนย์หนึ่ง แปดหกแปด ล่าง เก้าสี่ศูนย์ สี่สี่หนึ่ง ไปต่อกันใบนี้ครับท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดเดียวสามตัว ห้าศูนย์ห้า และก็ศูนย์ห้าห้าห้าหกห้า ศูนย์ห้าห้าห้าหกห้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ศูนย์ห้าแปด เก้าห้าเก้า ศูนย์หกแปด ศูนย์ห้าศูนย์แปดห้าแปด สองสามหกแปดเก้าห้า เจ้านี้ก็แบ่งปัน เก้าแบ่งปันเก้าชุดนะท่านเก้าชุด ชุดสามตัวแล้วก็สองตัวเป็นแนวทางไปต่อการเจ้านี้ PS ตะวัน แบ่งปันแนวทางวิ่งหกตัวเดียวแล้วก็จับคู่หกสองหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง หกสองหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ้า PS ตะวัน เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้ครับใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หกเก้าสี่หกห้าเจ็ดศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่สองหกเก้า คู่เก้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดสี่หกแปด เจ้านี้ก็แบ่งปันอีกหนึ่งใบ ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน